เนาะสายแก้วราช
ค่ะ
อืม
แต่ก็สุวรรณีเขาศูนย์นั่นล่ะอยู่จุ
ทีนี้พอหลังจากสอบ คือตำรวจเขาก็ไปทำบันทึกอะไรของเขาตามขั้นตอนของเขาเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ววันเนี้ย
บ่ได้ว่าแหล้วว่าผิดบ่ผิดบ่รู้ว่าผิดกฎหมายอิหยังแหล้วชาวบ้าน
โทรศัพท์บ่เป็นดอกโทรศัพท์ก็บ่มี
ค่ะ
ก็เลยเอาของลูกของหลานนี่ไปเฮ็ด
อืม
เพิ่นก็เลยให้สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ได้สี่ร้อยห้าสิบลางคนก็ได้ น้องสาวก็ได้สามร้อยห้าสิบไปจั่งซี้บ่ได้บ่คือกันดอกค่ะลูกหลานเขาก็ว่าบ่ต้องไปก็ได้ว่าจั่งซี้ซั้นเดะก็เลยเฮ็ดเพราะว่ามันไปบ่ได้แล้วมันเฒ่ามันแก่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็เลยว่าบ่บ่ไปก็ได้ตังว่าจั่งซี้
ค่ะ
อันนี้ก็จำบ่ได้เด้อ
มันโควิดรอบแรก
<laughs> แม่ก็ยังไปคนประสาท
ปี
เนาะ
เด้อบัดนี้
ปีกลายหรือ
ปีหกสาม
ปีปีหกสามแต่ว่าแค่ว่าบัตรประชาชนก็
อืม
โทรศัพท์ว่าจั่งซี้เขาก็เลยให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้
อืม
ก็บ่ยายก็บ่มีโทรศัพท์ดอกก็เอาโทรศัพท์หลานมาเฮ็ด
อืม
ก็เพราะว่าอยากได้เงินเนาะ
ค่ะ
<laughs> บ่มีก็ได้หาหามาเฮ็ดแหน่
ค่ะ แล้วทีนี้ทำผ่านไปกี่วันถึงได้เงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทคะแม่
ประมาณจักมื้อวะสามมื้อหรือสี่มื้อวะ
อ๋อ ประมาณ สามสี่ วันเนาะ เขาเอาเงินมาให้ที่บ้านเลยไหมคะ
จ้ะ
เอามาที่บ้านเลย
มาที่บ้านเลย
แล้วทีนี้ในครอบครัวของแม่อุทัยเนี่ย นอกจากแม่อุทัยแล้วมี มีคุณตาได้ทำไหม ลูกหลานคนอื่นได้ทำไหมคะ
คุณคุณตาบ่ได้อยู่นำกัน อยู่แค่กับหลานน้อยอยู่จบมสามปีนี้
อืม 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 ก็คือครอบครัวของแม่
ลูก
แม่ทำคนเดียว
จ้ะ
อ๋อ แม่อุทัยพอทราบไหมคะว่านอกจากแม่อุทัยทำแล้วเนี่ย เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเรามีคนอื่นทำอีกไหมคะ
เพื่อนบ้านก็หลายอยู่แล้วบัดนี้
อืม แล้วเท่าที่แม่ทราบเขาได้เงินกันเยอะไหมคะ
หลายคน
คนละประมาณเท่าไหร่
กับคน คนละสี่ร้อยห้าสิบก็มี คนละสี่ร้อยก็มีสามร้อยห้าสิบก็มีจั่งซี้แหมบ่ได้เท่ากันเด้
อืม
ซุมที่บ่ได้ก็มีเดะ
อืม
เออซุ้มที่บ่ได้ก็มีเฮ็ดโครงการบ่ได้ก็มี
ค่ะมี ว่าบ่ผ่านบ่อิหยังก็บ่รู้คือกัน
อืม
อืมแต่ว่าหั้งได้ไปอำเภอนำกันมื้อนี้
แต่ว่าเขาว่าบ่ได้ ผู้บ่ได้ก็มี
ที่บ่ได้เงินจักบาทก็มี
ก็มีชื่อมา
อ๋อ
ก็ว่ามีโครงการมาเนาะเพิ่นก็ให้ติดต่อมาทั้งที่ผู้อยากได้ไปท่องเที่ยวจั่งซี้ล่ะก็เลยไปตามเพิ่นว่าเนาะก็เลยว่าจั่งซี้มีเพิ่นมีหมายมาเราก็ไปคือจั่งเพิ่นเว้าล่ะเจ้าเพิ่นหาข้อมูลมาจั่งซี้เดะล่ะ
บ่มีหมายเรียกมามีแต่ให้ผู้ใหญ่บ้านเขาโทร
เรียก อันที่ซื้อที่ให้ผู้ซื้อซื้อผู้นำผู้ใหญ่บ้านไปจั่งซี้
นี่ล่ะ
อ๋อ
แหม บ่มีหมายเรียกมาเจาะจงกับโตดอก
คือ ค่ะคือ ของแม่
แม่ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะเนาะแม่บ่ฮู้บ่ได้คิดว่าแต่อยากได้มาให้ลูกให้
บ่รู้บ่คิดรู้แต่ว่าอยากได้เงินบ่ได้คิด
อืม
หลานไปโรงเรียน
แม่ได้คุยกับน้องคนที่มาชวนแม่ทำโครงการไหมเข้าโครงการไหม
เพิ่นก็รับช่วงอีกอย่างหนึ่งต่างหากคือกันน้องผู้นี้ก็ได้
น้องหญิงนี่เหรอคะ
จ้า
เขารับช่วงมาจากคนอื่นเหมือนกัน
จ้าก็บ่ฮู้นำเขาจะแม่นไผ
จ้ะ
กาศเพราะว่าทางอำเภอมีหนังสือมาให้ประกาศ มิจฉาชีพต่างๆสิชวนให้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ เคยประกาศบอกว่าให้ระมัดระวัง
อืม อืม
เพราะว่ามีทุกรูปแบบ
เอายายก็เบิ่งอั่นโทรทัศน์ช่องทีวี
อืม
มีทุกรูปแบบที่อั่นมิจฉาชีพมาให้ลงทุนแหน่ร่วมหุ้นแหน่จั่งซี้
ทุกมื้อ ข่าวนั่นข่าวนี้ซุมื้อนั่นล่ะ
อืมค่ะ
พยายามประกาศให้ชาวบ้านเพิ่นเข้าใจอยู่แต่ว่าอันที่เพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นคิดว่ารัฐบาลมีโครงการให้เฮ็ดได้เงิน เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็เลยคิดว่ามันบ่มีความผิดแหมค่ะ
ว่าสิบ่มีความผิดเนาะ
อันที่เฮ็ดอันเนี้ย คิดแต่ว่าสิได้เงินมาไปเที่ยวก็ได้บ่ไปก็ได้ ผู้เพิ่นมาบอกเพิ่นก็บอกว่าบ่ไปก็ได้
อืม
บ่ไปก็ได้
คือไปเที่ยวก็ได้เงินไม่ไปเที่ยวก็ได้เงินอย่างนี้เหรอคะ
จ้าเพิ่นก็ว่าบ่ไปเที่ยวก็ได้
อ๋อ
ว่าแต่เฮ็ดเข้าโครงการร่วมโครงการ
อ๋อ
อันนี้กำนันเพิ่นก็สิทราบอยู่ดอกค่ะทางอำเภอเพิ่นก็ต้องทราบแหล้วค่ะเพราะว่ามีทุกตำบลทุกหมู่บ้านที่เฮ็ดอันเนี้ยแหมค่ะ มีหลายหมู่บ้านอยู่ที่เฮ็ดอันเนี้ย
ที่โดนเหมือนกันนี่เหรอ
แม่นค่ะ
อืมมีทุกบ้าน
บ้านอื่นก็มีคือกัน
หมู่บ้านอื่นก็มีคนไปชวนทำเหมือนกัน
ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดคือกันเพิ่นก็โดนเข้าไปสอบปากคำก็มีแล้ว